แห่ยินดีเพียบป๋อโพสต์เคลียร์ตกลงเมียท้องหรือเปล่า ลูกชายถามลั่น เคลียร์คนแห่ยินดีเพียบตั้งท้อง หลังสามีพาไปโรงพยาบาลด่วน เอ๋พรทิพย์อาเจียนชุดใหญ่ ต่อเนื่อง 6 รอบ หนาวสั่น ขนาดน้ำยังกินไม่ได้ หมอขอตรวจว่าท้องหรือเปล่าด้วย ด้านพระเอกพ่อลูกสองป๋อณัฐวุฒิโพสต์ภาพกับภรรยา พร้อมแคปชั่นว่าได้ข่าวว่าท้อง กรี๊ดก่อนป๋อจะโพสต์คลิปพร้อมภรรยาขณะกำลังนั่งกินชาบูอยู่ที่บ้าน โดยป๋อบอกเมียว่าคนมายินดีกันเพียบ พร้อมหันไปถามภรรยาว่าตกลงท้องไหม เอ๋ถึงกับบ่นสามีพี่หาเรื่องนะ อยู่ดีๆไม่ว่าดี ท้องมารสิ แต่ตรวจท้องจริง ลูกชายได้ยินถึงกับตะโกนถามแม่ จะมีน้องอีกคนเหรอ เอ๋รีบบอกลูกชาย ไม่แล้วพอแล้ว โดยป๋ออธิบายว่าที่อ้วก 7-8 ครั้ง เพราะอาหารเป็นพิษเคลียร์ชัดๆไม่ได้ท้อง ขอขอบคุณ IG ป๋อ_ณัฐวุฒิภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ